ส่องมิว นิษฐาในดวงตาที่สาม น่ารักขนาดนี้แต่ทำไมเรตติ้งไม่ปัง เป็นละครอีกเรื่องของทางช่อง สาม ที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากสำหรับละครเรื่องดวงตาที่สาม ที่นำแสดงโดยพระเอกหน้าตี๋เจมส์ มาร์และนางเอกสาวคนสวยมิว นิษฐา สำหรับตัวละครหลักในเรื่องนี้ มิว นิษฐานั้นในเรื่องรับบทเป็นคุณสาและปุ้มเป็นตัวละครสองตัวที่มีบุคลิกแตกต่างกันมาก ซึ่งมิวเองก็ถ่ายทอดออกมาได้เข้าถึงบทบาท ใช้อินเนอร์ในการแสดงไม่น้อยไปกว่าละครเรื่องอกเกือบหักแอบรักคุณสามีเลย และในเรื่องดวงตาที่สาม ออร่าของสาวมิว นิษฐานั้นที่ได้ประกบคู่กับเจมส์ มาร์ ก็ยิ่งทำให้ความสดใสเพิ่มขึ้น ไม่ว่าฉากสนุกสนานกับเพื่อนๆ ฉากเลิฟกุ๊กกิ๊กกันบนเตียง และฉากกับผีต่างๆที่แสดงอารมณ์หลากหลาย เรียกได้ว่าในละครเรื่องนี้จะได้เห็นมิว นิษฐาในออร่าของความน่ารักสดใส และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ